อยู่ญี่ปุ่นแล้วถึงทำอาหารกินเป็นส่วนใหญ่ ทำไมถึงไม่ไปทานอาหารข้างนอกบ้านบ้าง หรือไปกินเมนูอะไรต่างๆที่เป็นอาหารญี่ปุ่นบ้าง ทำไมถึงทำแต่อาหารไทยทาน แคทก็ไม่แปลกใจนะคะที่มีคนสงสัย เพราะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะทุกคน คือหลักๆแล้วแคทก็คือทำอาหารทานที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ หรือไม่งั้นก็เป็นคุณแม่สามีเป็นคนทำอาหารให้แคททานนะคะ มันก็จะมีรูปมีคลิปวิดีโอออกแนวประมาณนี้ตลอดเนาะ ซึ่งก็ไม่ค่อยออกไปกินอาหารข้างนอกเท่าไหร่ ก็ต้องเท้าความย้อนกลับไปตอนที่มาอยู่ญี่ปุ่นแรกๆค่ะทุกคน
แคทก็ออกไปกินอาหารข้างนอกอยู่ประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์แรกอยู่ค่ะทุกคน ซึ่งหลักๆเหตุผลที่ไม่ออกไปกินเลยหลังจากนั้นก็คือ มันไม่มีน้ำจิ้มทุกคน ประเด็นก็คือจะบอกว่าเราเป็นคนกินอาหารที่จะต้องมีน้ำจิ้มก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีน้ำจิ้มอาหารชนิดนั้นๆก็จะต้องมีรสชาติที่แบบจัดจ้าน จัดจ้านในที่นี้คือครบรสไม่จำเป็นต้องเผ็ด อย่างเดียวนะทุกคน แต่ด้วยความที่อาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่มันจะออกในเวประมาณที่รสชาติก็จะคือแบบเค็มเป็นหลักเนาะ แล้วก็มันๆบ้างเป็นบางอย่างนะคะ แล้วก็ออกแบบ healthy บ้างเป็นบางส่วนเหมือนกัน ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ จะมีที่แคททานได้โดยที่แบบออกไปกินข้างนอกแล้วโอเคกับมันนะคะ ก็จะเป็นราเมงค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีร้านราเมงก็จะมีเมนูเผ็ดอย่างแบบ ที่แคทถ่ายรูปมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นราเมงเป็นส่วนใหญ่ที่แคทออกไปทานแล้วก็ทานได้เยอะนะคะ ถ้าเป็นเมนูทั่วไปแล้ว ออกไปทาน แล้วไม่ปลื้มก็คือเป็นเมนูที่ไม่มีน้ำจิ้มค่ะทุกคน อย่างที่แคทเคยไปเจอก็คือเป็นร้านแบบคล้ายๆแบบ junk food เป็นแบบ breakfast อะไรอย่างเงี้ยทุกคน หรือเป็นแบบพวกร้านอาหารอิตาเลียนอะซึ่งพอไปสั่งเมนูแล้วเขาเอามาเสิร์ฟปุ๊บอะค่ะ เขาไม่ได้มีซอสแบบพวกแบบ ketchup ก็คือซอสมะเขือเทศ มายองเนส หรือพวกมัสตาร์ดอะไรให้อะทุกคน แล้วรสชาติก็คือมันก็จะออกแบบเป็นซอสแบบ gravy gravy แบบครีมๆเค็มๆมันๆอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งโดยส่วนตัวของแคทแล้วอะเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบทานรสชาติแนวนี้ แล้วพอไปเจอแบบนั้นโดยที่มันไม่ได้มีซอสอื่นมาตัดเลยอะมันทานได้น้อยมากทุกคนมื้อนั้นก็คือแบบผะอืดผะอมในการทานมาก เพราะว่าถ้าทานไม่หมดก็รู้สึกว่าเออเสียดาย คุณสามีก็จะแบบมองหน้าว่าทำไมถึงไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนสงสัยงง แล้วเราก็เลยแบบ เจอครั้งนั้นไปก็หลังๆก็เลยแบบอะลดลง ไปทานข้างนอกลดลงค่ะทุกคน และอีกเมนูหนึ่งที่แคทไปกินแล้วรู้สึกตกใจแล้วก็กินได้น้อยนะคะ ก็คือเมนูยากินิกุหรือว่าปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน ประเด็นหลักก็คือไปกินในร้านเนาะแล้วเขาก็อะจัดเซตมาเสิร์ฟอะไรเรียบร้อย แล้วเราก็ถามหาน้ำจิ้มค่ะทุกคน ซึ่งที่นั่นก็คือไม่มีน้ำจิ้มมีให้แค่เกลือ แล้วเราเป็นคนที่แบบเออมันจะต้องมีรสชาติอื่นนิดนึงนะมันจะมีแต่เกลืออย่างเดียวมันก็กินได้น้อยแล้วมันก็เลี่ยนมากๆเนาะ